นี่ผี เธอน่ะตายยังไงงั้นเหรอ
เรื่องนั้นมัน ฉันสะดุดขาตัวเองแล้วหัวก็ฟาดพื้นตายน่ะ ก็ประมาณนี้แหละนะ
เธอก็มีเวรกรรมกับพื้นน่ะเนาะ
ฮ่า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 
วันนี้แหละคือ วันตายของเจ้า
ほほう、では十分近づくがよい。
ว้า
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำคะนองเต็มตลิ่ง เอ้ย มาลอยกระทงคนเดียว เหงาจังเลยนะ เออ ฉันขอให้ สิ่งที่แย่ๆทั้งหมดจงหายไปซะ
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ทำไมตัวเราค่อยๆหายไปล่ะ เฮ้ยอ้า
วันนี้ฉันจะหลอกคนค่ะ
แล้วเธอจะไปหลอกใครงั้นหรอ
เออ เรื่องนั้น ก็จะหลอกคนอ่านตอนนี้ไงล่ะคะ <laughs>
ครับข่าวเช้านี้นะครับมีผู้ร้ายติดอาวุธกำลังปล้นร้านส้มตำอยู่นะครับตอนนี้เราจะเกาะติดสถาน้การณ์กันไปเรื่อยๆนะครับโอ้นั่นไงมันโอ้แม่สาวน้อย
โอ
เราจะปฏิบัติกับเธออย่างความยำเกรง
โอ้
เฮ้อเฮ้อแทนที่จะหนีไปแต่กลับเดินเข้าหาดีโอผู้นี้อย่างนั้นเหรอ
ว้า ว ขโมย
ผีหิว